กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเด้อสบายดีรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาแบบฟ้าวๆแน่ <laughs> กะเนาะเพิ่งกะเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็ฟ้าวมา เฮ็ดตัวเลขให้กับพี่กับน้องเนาะกะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภออกไปเด้อเนาะกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะก่อนสิมาให้แนวทางเดี๋ยวขอเติมลิตรนิดนึง <laughs> ว้าว โอเคเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้หวานใจนำเด้อ กับมื้อนี้ก็สิขอให้แบบว่าคลิปสั้นๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอภาวนาให้พี่น้องเนาะเตกทั้งสี่หน่อยเลยเด้อมื้อนี้นะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภออกไป อาจารย์มึงก็อยากหายเนาะติดโตกับบ่ได้ดอก โทรศัพท์เครื่องนั้นกับแบตหมด แนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจให้วิ่งลูด0กับ6เนาะหวานใจเฮ็ดได้0กับ6เด้อมื้อนี้นะ แต่ว่าเมื่อวานหวานใจให้4กับ6เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าแต่จากหน่วย2หน่วยเนาะก็เข้า ตัวเจาะหน่วยนึงแล้วก็ ตัววิ่งลูดหน่อยนึงแต่มื้อนี้ก็ขอภาวนาให้เข้าทั้ง4หน่วยให้กับพี่กับน้องเนาะ กะมื้อนี้หวานใจกะเฮ็ดได้0กับ6เนาะก็มี02 03 06 07แล้วก็09เนาะ02 03 06 07แล้วก็09เนาะ วิ่งลูด6เจาะ6ก็มี62 63 67 68 แล้วก็ 69 เนาะพี่น้องเนาะ 62 63 67 68 แล้วก็ 69 เด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำหวานใจออกไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอให้มาตัวที่ท่านได้จิ้มได้เจาะลงไปเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากถึงร้านทรัพย์ร่ำรวยนำเด้อพี่น้องเด้อก็ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะบ่ทันได้ฮู้ช่องทางจะจิ้มจะซื้อแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ กดเข้าไปตรงลิงก์ที่หวานใจอันตรงที่หวานใจได้ปักหมุดให้เนาะก็ หวานใจก็ได้ปักหมุดร้านที่ ดีๆ ให้กับพี่กับน้องเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหรือว่าร้านที่เฮาแบบมั่นคงปลอดภัยให้กับพี่กับน้องเนาะหวานใจก็ได้ อันปักหมุดไว้ให้เนาะก็กดเข้าไปก็บอกว่า ท่านใดที่กดเข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจเนาะเพิ่นก็สิให้เครดิตคือ50บาทเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลูกค้าใหม่เด้อก็ซื้อครบ100บาทขึ้นไปเนาะเพิ่นก็ แถมเครดิตฟรีให้เลย50บาทเฮาก็เอาเครดิตตัวนั้นก็เฮ็ดทุน เฮาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบางทีอาจสิมีโชคมีลาภนำกันก็เป็นไปได้เนาะแต่ละร้านเฮาก็ เข้าไปบางท่านบางร้านเฮาก็อาจสิบ่มันหมานบางถ้าเฮาไปว่า เฮงๆมันๆอยู่ร้านใดเฮาก็ลองเข้าไปเนาะลองเข้าไปอุดหนุนร้านนั้นเบิ่งเนาะก็ท่านใดที่เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยคือกับร้านเลยเด้อเนาะ ก็คือร้านทรัพย์ร่ำรวยนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ ก็เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจแล้วก็ เนาะเพิ่นก็สิให้เครดิตที่หวานใจได้กล่าวไปนั้นเนาะถ้าเฮาบ่เว้าก็คือสิบ่ได้เด้ <laughs> อันนี้ก็ต้องบอกเนาะที่หวานใจได้เอ่ยไปแต่ละคลิปเนาะ อันนี้ก็ คือหวานใจก็ได้หาร้านที่สะดวกให้กับพี่กับน้องเนาะโอนไวจ่ายจริงคือกับ อาจารย์เพิ่นก็เคยเว้าเนาะก็เพราะว่าเป็นร้านอีกร้านหนึ่งของ น้องสายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะก็ ถ้าเป็นหวานใจหวานใจก็อาจสิ บ่ได้รู้จักเพิ่นเนาะแต่ว่าก็พอได้ลมอยู่เพิ่นก็นิสัยดี ก็อาจารย์เพิ่นก็ได้รู้จักหั้นแหละก็เพิ่นก็ได้แนะนำเนาะแนะนำมาหวานใจก็ได้แนะนำเพื่อสิ่งดีๆ ให้กับพี่กับน้องเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหรือว่า อัน <coughs> ช่องทางที่อันเนาะที่เราแบบ สบายใจเล่นแบบว่าเล่นแล้วแบบมีความสบายใจ คิดว่ามั่นคงแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราเนาะเราก็ได้แนะนำให้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแล้วก็ขอให้โชคดีเด้อกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจก็ขอภาวนาให้แตกทั้งสี่หน่วยเนาะบ่สี่หน่วยก็อย่าเนาะก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างจักสองรอบก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะยังไงหวานใจก็ขออยากให้แตกตั้งแต่รอบแรกเลยก็ โอ้ยเจ็บคอ <laughs> นี่ก็เนาะขนาดบ่ทันได้ลงดำนาก็ยังมาเฮ็ดคลิปช้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าลงไปดำนานี่แบบว่า ย้านสิบ่ทันอันเวลาพี่น้องบ่เนาะก็ จั่งใดก็สิพยายามเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เราก็ต้องได้เฮ็ดเวียกของเรานำเนาะบ่แม่นว่าอันเราสิ บ่ได้เฮ็ดเวียกอันนี้ก็คือ เพราะว่าหวานใจก็บ่ทันได้มีรายได้เนาะมันก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> แล้วก็อยากมาให้โชคให้ลาภพี่น้องแน่เนาะหวานใจก็สิได้พยายามเฮ็ดให้มัน ทันเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งใดก็ อย่างที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องเด้อเนาะก็เข้ามาแล้วก็ ขอให้เข้ามาให้กำลังใจเนาะบางท่านก็อาจแบบว่าเข้ามาให้กำลังใจหวานใจตลอดเนาะเป็นตาฮักตาฮักเนาะก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ก็บางท่านก็อาจสิปวนๆแหน่หวานใจก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามัน เรื่องแบบนี้เนาะมันก็ต้องมีดีแล้วก็บ่ดีเนาะพร้อมๆกันก็บ่เป็นหยังก็ให้กำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้ ได้รับโชคลาภออกไปเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจหวานใจแล้วก็บ่ว่าสิ เป็นจั่งใดก็เนาะให้กำลังใจตลอดมาก็ขออวยพรให้โชคดีไปทุกทุกมื้อเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวหวานใจก็ขอภาวนาให้ เข้ามาเอาโชคลาภกับหวานใจเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับฮานอยมื้อนี้จ้า